ปกติเวลาของหาย ผมจะร้องไห้ แต่พอโรงเรียนหาย ผมดีใจมาก โรงเรียนสีน้ำตาลหลังคาผุของเราหายไป ตั้งแต่วันที่กลุ่มพี่ๆ โครงการหนึ่งน้ำใจเข้ามา พี่ๆ เสกโรงเรียนสีฟ้าสดใสขึ้นมาแทนโรงเรียนสีน้ำตาลของเรา เสกชิงช้า เสกห้องสมุด เสกห้องพยาบาล พี่ๆ ไม่ได้เสกแค่โรงเรียน พี่ๆ ทำอาหารอร่อยๆ ที่ผมไม่เคยกิน สอนพวกเราเต้นท่าตลกๆ ตัดผมให้พวกเรา และตรวจสุขภาพให้พวกเราด้วย ผมถามพี่ๆว่า เหนื่อยไหม ทำตั้งหลายอย่าง พี่บอกว่าเหนื่อยแค่ไหนก็ได้ ถ้ารู้ว่าเหนื่อยไปเพื่ออะไร แล้วพี่ก็ถามผมว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร ผมบอกอยากเป็นหมอ จะได้ดูแลแม่ ดูแลน้อง พี่บอกว่างั้นต้องตั้งใจเรียน ให้มีอนาคตดีๆ ดูแลแม่กับน้องแล้ว จะได้ไปดูแลคนอื่นด้วย ผมอยากเป็นแบบพี่ๆ ผมอยากเสกโรงเรียนสีฟ้าให้น้องๆ เหมือนที่พี่ๆ เสกให้พวกผม ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าถ้าผมต้องเหนื่อย ผมจะเหนื่อยเพื่ออะไร
ขอขอบคุณที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสังคมแข็งแรง ด้วยการศึกษาและสุขภาพที่ดีเสมอมา